กรุงเทพฯ รถติด คนเยอะ เสียงดัง แต่รู้ไหม มีโอเอซิสลับที่เงียบ จนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ลองนึกภาพกรุงเทพ เมืองที่ทุกคนรู้จักในฐานะเมืองที่ไม่เคยหยุดนิ่ง รถติดเป็นศิลปะ คนเดินเป็นกองทัพ เสียงบีบแตรเป็นซาวด์แทร็กประจำวัน แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าบอกว่าท่ามกลางความวุ่นวายนั้น มีสถานที่ลับที่เงียบสงบขนาด ได้ยินเสียงลมพัด ได้ยินเสียงนก และได้ยินเสียงความคิดตัวเอง และที่เด็ดคือ สถานที่พวกนี้อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ แถมบางแห่งอยู่ห่างจากถนนใหญ่แค่ไม่กี่ก้าวด้วยซ้ำ วันนี้เล่าเพลินเชิงลึก จะพาคุณไปค้นพบ โอเอซิสธรรมชาติกลางเมือง ที่หลายคนยังไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง หลบหนีจากป่าคอนกรีต ทุกคนรู้กันดีว่า ภาพจำของกรุงเทพคือ รถติดแบบข้ามภพ เสียงดังแบบโรงงานประกอบโลก ผู้คนหลากหลายระดับพลังงาน แต่ถ้าถามผู้ชมว่า เคยรู้สึกเหนื่อยจากความวุ่นวายในเมืองมั่งไหม เชื่อว่าหลายคนพยักหน้าหนักมาก และนี่คือมุมที่หลายคนไม่เคยรู้ โอเอซิสลับๆของกรุงเทพส่วนใหญ่ อยู่ในที่ที่ทุกคนมองเห็น แต่ไม่เคยมองจริงๆ สวนบางแห่งเดินเข้าไปแค่ไม่กี่ก้าว เสียงรถก็หายไปเหมือนโดนปิดสวิตช์กลายเป็นความสงบฉับพลันที่หลายคนไม่เคยคาดคิด เหมือนกรุงเทพซ่อนประตูมิติไว้ให้ชาวเมืองหนีความวุ่นวายได้แบบลับๆ เสน่ห์ริมทะเลสาบลุมพินี เริ่มกันที่ตัวพ่อของสวนในกรุงเทพ สวนลุมพินี ทางเข้าดูสง่างามเหมือนประตูสู่โลกอีกใบ และทันทีที่คุณเดินเข้าไป คุณจะรับรู้ได้เลยว่า อุณหภูมิของชีวิตลดลงทันทีสิบระดับ นี่คือความคลาสสิกของสวนลุมพินี ทะเลสาบใหญ่ที่เงียบจนน้ำสะท้อนฟ้า คนรำไทเก๊กตอนเช้าตรู่ นักวิ่งทุกช่วงวัย และไฮไลท์อันดับหนึ่ง คือตัวเงินตัวทองเจ้าถิ่นที่เดินเหมือนเป็นเจ้าของสวน บางคนบอกว่าถ้ามาไทยแล้วเจอตัวเงินตัวทอง นั่นคือการต้อนรับแบบไทยแท้ กิจกรรมแนะนำ พายเรือเป็ดตอนเย็น นั่งอ่านหนังสือใต้ร่มไม้ หรือแค่นั่งเฉยๆ ฟังเสียงลม เวลาที่ดีที่สุด ช่วงเช้าหกโมงเก้าโมง หรือช่วงเย็นก่อนพระอาทิตย์ตก คือความสงบระดับบำบัดจิตใจแบบไม่ต้องนัดหมอ สวนป่าเบญจกิติ สวนธรรมชาติยุคใหม่ จากสวนคลาสสิก สู่สวนยุคใหม่ที่ทำให้ทุกคนร้อง กรุงเทพมีแบบนี้ด้วยหรือ สวนป่าเบญจกิติ คือสวนที่กลายเป็นไวรัล เพราะภาพมุมสูงสวยจนเหมือนอยู่ต่างประเทศ เส้นทางลอยฟ้าคดเคี้ยวเหนือพื้นที่ชุ่มน้ำ ด้านหลังเป็นเส้นขอบฟ้ากรุงเทพ คือลุคเมืองอนาคตแบบของจริง ไฮไลท์คือ ทางเดินลอยฟ้ายาวสุดใจ พื้นที่ชุ่มน้ำที่เต็มไปด้วยนกหลากหลายสายพันธุ์ ต้นไม้กว่า แปดพัน ต้น บรรยากาศเงียบสงบแบบ feel ป่าในเมือง ถ้าสวนลุมพินีคือความสงบแบบดั้งเดิม สวนป่าเบญจกิติคือความสงบแบบกึ่งผจญภัย ทริคเที่ยว เย็นเย็นคือเวลาที่ดีที่สุด แสงสวยมาก มุมถ่ายรูปคือทุกมุม ถ่ายยังไงก็สวย และถ้าคุณชอบดูนก ที่นี่คือสวรรค์จริงๆ สวนสันติชัยปราการ ความลับของคนท้องถิ่น สวนนี้คืออัญมณีลับจริงๆ หลายคนผ่านแถวถนนพระอาทิตย์ทุกวัน แต่ไม่เคยรู้ว่าแค่เดินเข้าไปอีกนิด คุณจะพบสวนเล็กๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เงียบสงบเหมือนโลกหยุดหมุน ภาพเปิดตัวสวนนี้คือป้อมพระสุเมรุ ที่ตั้งสง่างามเหมือนผู้เฝ้าเมืองมานับร้อยปี ที่นี่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของคนท้องถิ่น นักดนตรีเปิดหมวก ครอบครัวมาปูเสื่อ คนมานั่งดูพระอาทิตย์ตก นักศึกษาเล่นดนตรีเบาๆ และที่ดีงามที่สุดคือ พระอาทิตย์ตกที่นี่สวยมาก แบบไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ก็สวย ใกล้สวนมีร้านข้าวและร้านน้ำผลไม้แบบง่ายๆ กินไป มีลมแม่น้ำพัดชิวๆ ชีวิตดีแบบไม่ต้องแพงเลย ทำไมสวนลับๆเหล่านี้ถึงสำคัญ กรุงเทพเป็นเมืองที่มีจังหวะชีพจรเร็วมาก ยิ่งทำงาน ยิ่งใช้ชีวิต ยิ่งรู้สึกเหมือนแบตหมดเร็วขึ้นเรื่อยๆ สวนเหล่านี้คือที่ชาร์จพลังที่ง่ายที่สุด และฟรีที่สุดที่คนกรุงเทพทุกคนควรมีในชีวิต บางคนชอบนั่งนิ่ง ๆ บางคนชอบเดิน บางคนชอบถ่ายรูป แต่ทุกคนมีสิ่งเดียวที่ได้เหมือนกันคือ ความสงบแบบที่หาไม่ได้จากที่อื่น กรุงเทพอาจจะเป็นเมืองที่วุ่นวายที่สุดเมืองหนึ่ง แต่ก็เป็นเมืองที่ใจดีที่สุดเช่นกัน เพราะมันซ่อนพื้นที่เงียบ ให้คนได้หลบไปพักใจเสมอ สุดท้ายอยากชวนเลยว่า ครั้งหน้าที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ลองพาตัวเองไปสวนลับๆเหล่านี้สักที่ แล้วคุณจะรู้ว่ากรุงเทพไม่ได้เหนื่อยทุกมุม มันยังมีมุมที่หายใจได้อย่างเต็มปอดอยู่เสมอ